โอเคครับสำหรับวันนี้นะครับก็จะมาสอนกิจกรรม live stream ของ Honkai Star Rail นะครับ ใน mobile กันบ้างนะ อันนี้ที่ใช้ของผมก็จะเป็น iPad นะครับ ใน iPhone ก็ทำตามได้เหมือนกัน ไม่ชัวร์ว่าฝั่ง Android จะมีแอปตามนี้ไหมนะครับ ก็คือเริ่มมาอันดับแรกนะครับ ให้เข้ามาในเว็บนี้นะครับ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างเหมือนเดิม กดข้างล่างนี้เลยครับ Stream Now แล้วก็ล็อกอิน Twitch นะครับ ใครไม่มีก็สมัครได้นะครับ โอเค พอเราสมัคร Twitch เสร็จนะครับ ก็เราก็เห็นมุมบนซ้ายไหมครับ ก็จะล็อกอินตรงนี้เนาะแล้วก็เลือกเซิร์ฟเวอร์ให้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นนะครับมันจะมีกล่องสี่เหลี่ยมเล็กๆอยู่ข้างล่างนะครับ ติ๊กถูกตรงนั้นแล้วก็ Join Now นะครับ แล้วมันก็จะขึ้นบอกว่าให้ไปลิงก์กับ Twitch ก่อนนะครับ แล้วกดลิงก์ไปนะครับ มาตรงนี้เราก็กด link Account ครับ ด้านซ้ายจะเป็น ID Honkai ของเรานะครับ ด้านขวาก็คลิกเพื่อล็อกอินนะครับ แล้วก็ล็อกอิน Twitch ให้เรียบร้อยนะครับแล้วกดไปเลย จากนั้นนะครับเลื่อนลงมา แล้วก็กดตรง Link and Active Twitch Dot นะครับ ตรงนี้ Confirm ไปเลย แล้วมันก็บอกว่ายินดีด้วยนะครับ Link Account สำเร็จแล้ว จากนั้นนะครับ ก็มากด Join Now นะครับ ข้างล่างแล้วมันก็จะขึ้นว่าสมัครสำเร็จนะครับ แล้วมันก็จะขึ้น process เราตรงนี้นะครับ เราก็ดูว่าทำอะไรถึงไหนแล้วบ้าง ขั้นตอนต่อไปนะครับ ให้ทุกคนโหลดแอปที่ชื่อว่า Streamlabs นะครับ นี่ฮะ search ใน App Store เลยครับ เป็นอันนี้นะครับ แล้วเราก็เปิดมาเลยครับ มาถึงแล้วก็skip ไป โอเค แล้วก็ enable camera นะครับ enable microphone อันนี้เรากดอย่างไหนก็ได้นะครับ กดโอเคไป จากนั้นนะครับให้มากดที่มุมบนซ้ายนะครับ มันจะไม่เห็นเลยนะครับ แล้วก็จิ้มจิ้มไปให้มันขึ้นแบบนี้ มุมบนซ้าย จากนั้นให้กด Account Setting นะครับ แล้วก็ Login Twitch ตามที่เราสมัครไว้ เราก็ใส่ไป โอเค แล้วก็กดสีม่วงไปครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เสร็จสิ้นขั้นตอนแล้ว ต่อไปนะครับ เข้ามาที่แอป Twitch ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็ล็อกอิน โอเค พอใส่อะไรเสร็จเรียบร้อย ล็อกอินมาแล้วนะครับ ก็กด create มุมบนขวานะครับ แล้วก็กด edit stream info นะครับ ข้างบนเป็นการตั้งชื่อนะครับ ตั้งอะไรก็ได้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ category นะครับ ตรงนี้เลย ให้ตั้งเป็นชื่อเกมนะครับ ให้ตั้งเป็นเกมของเรา Honkai Star Rail ที่เหลือก็เสร็จแล้วครับ เราก็กด done ไป ตรงนี้ในส่วนของ Twitch ก็เสร็จแล้วครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นการเริ่มไลฟ์และขั้นตอนการ stream นะครับ ก็คือเข้าในแอป Streamlabs นะครับ แล้วก็มุมบนซ้ายเหมือนเดิมนะ เราก็มาดู Account ที่เราอันนี้ไว้ โอเค เชื่อมต่อเรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนการไลฟ์ก็คือกด Go Live ข้างล่างนะครับ เลือกเป็น Screen Share นะครับ แล้วก็กด Next ไปนะครับอ้อตรงนี้ให้เลือกแพลตฟอร์มการไลฟ์นะครับ ก็คือ Twitch ของเรา อันนี้ก็จะเป็นตามที่เราตั้งค่าไว้เรียบร้อยนะครับ กด Save ไป แล้วก็กดปุ่มแดงเลยฮะ ของผมเป็นผมอัดหน้าจอเพื่อเข้าโน้ตบุ๊กอยู่ เดี๋ยวผมจะปิดอันนี้แล้วก็ไปลองไลฟ์มานะครับ ว่ามันได้จริงไหมนะครับ โอเค เดี๋ยวไปดู โอเค อันนี้ก็จะเป็นที่เราเริ่มไลฟ์มาแล้วนะครับ ผมมาดูอีก Account หนึ่ง แล้วก็มาดู process เราตรงนี้นะครับ ในเว็บเลือกอะไรให้เรียบร้อยนะครับ ล็อกอินมา จะเห็นว่าตรงนี้นะครับมันขึ้นแล้วนะครับ ก็คือเราทำถูกวิธีนะครับ อันนี้ไม่จำเป็นต้องดูในคอมก็ได้นะครับ ดูใน iPad ดูในโทรศัพท์ก็ได้ว่าเราทำถึงไหนแล้ว โอเคครับ ก็ถือว่าวิธีนี้ใช้ได้นะครับ ก็ก่อนจะไปก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ส่งให้เพื่อนๆดูวิธีนี้เอามาแบ่งปันกันครับ ขอให้โชคดีกับการไลฟ์นะครับ และเพชรฟรีนะครับ 3,980 เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ